สวัสดีนะคะ วันนี้วิวได้กล่องพัสดุมาจาก The Junky Spot ซึ่งเป็นเว็บที่วิวสั่งตุ๊กตา BJD doll ตัวแรกของวิว ก็ไปดูกันเลย ข้างในไม่มีอะไรเพราะว่าแอบแกะไปแล้ว โอเค เรามาดูกันบ้างว่า วิวได้สั่งอะไรมาบ้าง จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็น แฟนซื้อให้นะ ตัวที่วิวซื้อกำลังมาถึง แต่ว่ายังไม่ถึงกำลังมานะ เดี๋ยวถ้าตัวที่วิวซื้อมาเดี๋ยวก็จะมา อัดวิดีโอให้ดูกันอีกทีนึงว่ามันเป็นอะไรนะ โอเค this one เป็น BJD doll ตัวแรกของวิวที่มี ซึ่ง ดีใจมาก แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมาจากบริษัท Hujoo ซึ่ง Hujoo เนี่ยเขาทำตุ๊กตา BJD ทั้ง ที่ใช้เรซินทำแล้วก็ใช้ ABS plastic ทำ ซึ่งตัวที่วิวถืออยู่นี้เนี่ยนะคะทำจาก ABS plastic ซึ่ง ราคาถูกมาก เดี๋ยววิวจะบอกราคาแล้วก็อะไรข้างล่างที่ info box ข้างล่างนะคะ ก็เช็คกันได้ ตัวนี้เป็นน้องรุ่น Yomi Girl นะ ความสูง 27 เซนติเมตร นี่ทั้งตัวเป็นแบบนี้ น้องทำจากพลาสติก ABS ซึ่ง สามารถทำตกได้ไม่ต้องกลัวแตกนะ แล้วก็เขาบอกว่า ABS material ที่เป็น ABS เนี่ย มันจะ สีมันจะไม่เพี้ยนหรือว่าจะไม่เปลี่ยนถ้าเกิดว่านานเกินไปอย่างเช่นแบบตุ๊กตาเรซินบางตัวเนี่ย ถ้านานๆไปสักปี2ปีสีจะแบบจะเหลืองขึ้นหรือว่าจะซีดลงอะไรประมาณเนี้ย ตุ๊กตาเรซินบางตัวเนี่ยถ้าตากแดดนานๆก็จะสามารถทำให้สีเพี้ยนได้ ซึ่งถ้าคนที่จะเอาน้อง ตุ๊กตาออกไปถ่ายแบบข้างนอก โดนแดดอะไรเงี้ยโดนรังสี UV ก็จะทำให้ เรซินเกิดปฏิกิริยาแล้วก็เปลี่ยนสีได้นะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องพวกนั้นกับตุ๊กตาที่ทำจาก ABS แล้วก็ราคาเนี่ยถูกกันต่างกันลิบลับมากเลย ยังไงก็ไปเช็คดูที่ข้อมูลด้านล่างที่วิวจะให้ข้อมูลไว้ตรง info box นะคะ น้องก็เป็นเหมือน BJD doll ทั่วไป ซึ่งน้องก็ขยับได้ ทุกท่าทางอิริยาบถ นะ นี่ก็คือหน้า แล้วก็นี่ก็เป็นตัว เป็นแขน นี่มือ ขา เท้ แล้วก็ก้น นะคะ โอเค ทีนี้น้องมา ตุ๊กตาตัวนี้มากับ เป็นที่ล็อก เป็นที่เหมือนกับเป็นที่ล็อก ตาของน้องเนี่ย ในหัว ซึ่งเราจะใส่ตาเข้าไปใช่ไหม แล้วก็เอานี้ล็อกไว้ข้างหลังแป๊บแบบนี้ ซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างดี นะ เรามาดู กันอีก ตาที่วิวได้มานะคะ ให้น้องก็เป็น มี2ชนิด มีชนิดแรกเป็น acrylic eyes ธรรมดา สี hazel แบบนี้ จริงๆวิวคิดว่ามันเป็นสีน้ำตาล เพราะว่าในเว็บไซต์รูปภาพมันเป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่ว่าตอนนี้มันเป็นสีเหลืองๆ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังน่ารักอยู่ดีเนาะ โอเค แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็น เขาเรียกว่า Cara Eyes ซึ่ง ไอตัว Cara Eyes เนี่ย มันจะทำให้เหมือนเป็นตาของการ์ตูนนะคะ การ์ตูนแอนิเมะ อันนี้แหละ เป็นน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราลองมาดู ว่าถ้าเราใส่ตาเข้าไปในตุ๊กตาเนี่ย แล้วน้องจะ ดูเป็นยังไงเนาะ หัวของตัว Hujoo doll นะคะ จะแกะยากหน่อย ต้องค่อยๆดึงออกมาแบบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่BJD doll ที่เวลาหัวมันจะเป็นแม่เหล็กใช่ปะล่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น ก้านสองอัน อู้ทำไมกล้องไม่ชัด โอเค มันเป็นก้านสองอันแบบนี้ แล้วก็ ล็อกเข้าไปแบบนี้ ในหัวของ BJD นี้ก็ จะมี เป็นเหมือนเป็นถ้วยให้เลย เป็นถ้วยที่เอาตาใส่เข้าไปให้เลย นะ ซึ่ง เราก็มาใส่กันเลย อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีเฮโซ โอเค ใส่เข้าไปแล้ว ก็เป็นแบบนี้ น่ารักเปล่า เห็นปะ น่ารักมากเลยอะ นี่ก็เป็นตา อุ๊ย ทำไมตาเหล่ โอเค ก็แบบนี้ แล้วมันก็จะมีก้านเล็กๆตรงนี้ให้แบบขยับขึ้นขยับลงได้ แล้วก็จะตาเหล่ก็ได้ ตาห่างก็ได้ ตาเบี้ยวก็ได้ แต่ว่าตาธรรมดานี่แหละ โอเคสุด เนี่ย น่ารักปะ เดี๋ยวเราลองสีฟ้า ดูกัน โอเค สีฟ้าน่ารักแบ๊วมากเลย จะสังเกตเห็นว่าไอตาที่เป็นคาร่านะคะ จะใหญ่กว่าตานี้ ตานี้จะไอตัวลูกตาข้างในจะเล็กกว่า อันนี้จะใหญ่แบบแอบแบ๊วมากเลยอะ โอเค ขยับนิดนึง แบบนี้ น่ารักอะ เห็นปะ เดี๋ยววิวก็จะไปแต่งหน้าอะไรก่อน จริงๆวิวสั่งวิกมาด้วย แต่ว่าสั่งมาจาก eBay จากประเทศจีน ซึ่ง จากประเทศจีนมาที่อเมริกาก็ใช้เวลาเป็นเดือนอะ ก็คงต้องรอประมาณเดือนหน้ากว่าจะได้วิกมาให้น้องใส่ ซึ่งก็เป็นน้องโล้นไปก่อนนะจ๊ะตอนนี้ ส่วน ใครอยากรู้วิวสั่งตุ๊กตาตัวนี้ที่ไหน วิวสั่งตุ๊กตามาจาก เว็บไซต์ thejunkyspot.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่อยู่ใน เป็นเว็บไซต์ที่เขาบอกว่าอยู่ในประเทศแคนาดานะ แล้วก็น่าจะมีสาขาอยู่ในประเทศอเมริกาด้วยมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ใช้เวลาแค่2วัน วิวสั่งตุ๊กตาไป2วันที่แล้ววันนี้ได้แล้ว ซึ่งเร็วมากๆ โอเค ยังไงก็เดี๋ยว จะมาอัดวิดีโอแต่งหน้าน้อง แล้วก็อัปเดต เวลาตอนที่วิกมาก็จะมาอัปเดตถ่ายรูปมาให้ได้ดูกันนะจ๊ะ ยังไงก็ติดตามด้วย แล้วก็ใครสนใจก็ลองหาซื้อในเว็บของคนไทยนะ ที่เขานำตุ๊กตานำเข้ามาขายหรือว่า หาซื้อตามหรือว่าไปซื้อในเว็บไซต์ของ www.hujoo.com เลยก็ได้ ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่อยู่ที่ประเทศเกาหลี ถ้าเกิดว่าส่งไปประเทศไทยมันใกล้กว่าก็อาจจะถูกกว่า นะ ถ้าสั่งที่นี่ ไปเมืองไทย แพงแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ แค่นี้แหละ ขอบคุณที่ดูนะจ๊ะ บาย